ใครจะคิดล่ะคะว่างานแฟชั่นที่ทุกคนกำลังจะเห็นอยู่ตอนนี้ ที่มีสีสันแบบนี้ ลวดลายแบบนี้หรือว่า pattern แบบนี้จะสามารถครองใจคนทั้งโลกได้ และเป็นแบรนด์ที่มีอิทธิพลต่อวงการแฟชั่น จนสามารถพาตัวเองเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ถ้าใครคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ Marimekko ทำได้ แล้ว Marimekko เป็นใครทำไมถึงขายแค่สินค้าแฟชั่น แต่ว่าพาตัวเองเข้าสู่ตลาดหุ้นได้ What The Wealth และฟุตจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ วันนี้ฟุตจะพาทุกคนย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของ Marimekko กันค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะมักเข้าใจผิดว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่น จนถึงขั้นมีคนไป search ใน Google ว่า Marimekko เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นใช่หรือเปล่า แต่ความจริงแล้ว Marimekko นะคะเป็นแบรนด์แฟชั่นในตำนานจากฟินแลนด์ที่มีทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกาย รวมไปถึงเครื่องเซรามิกต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่สินค้าของเขานะคะมีเอกลักษณ์โดดเด่นนั่นก็คือ สีสันสดใสสไตล์เรียบง่าย และเต็มไปด้วยความอิสระเสรี และจุดเริ่มต้นของแบรนด์ที่มีอายุมากกว่า 70 ปีนี้นะคะ เริ่มต้นมาจากสองสามีภรรยาคู่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือวินโยราเทียและอามีราเทียนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะมาเปิดเป็นบริษัทขายผ้านะคะ วินโยเนี่ยเขาเคยเปิดบริษัทมาก่อน แต่ว่าก็เจ๊งค่ะทุกคน จนทำให้เขานะคะจับมือกับภรรยาลุกขึ้นสู่อีกครั้ง และเปิดบริษัทผ้าพิมพ์ลายด้วยมือที่ชื่อว่า Printex และหลังจากที่บริษัท Printex ถูกเปิดตัวขึ้นนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นบริษัทผ้าพิมพ์ลายด้วยมือ อามีเนี่ยจึงมีความคิดว่าเราจะทำยังไงดี ให้ผ้าบริษัทของเรานะคะ มีความโดดเด่น แตกต่างและก็ไม่ซ้ำใคร จึงเกิดไอเดียนี้ขึ้นค่ะ อามีนะคะเขามีความคิดที่ว่าจะไปจ้างศิลปินหน้าใหม่ค่ะ ให้มาออกแบบลวดลายและก็ pattern ผ้าให้กับบริษัท ภายใต้แนวคิดที่ว่าเราต้องฝันและจะต้องโดดเด่นกว่าคนอื่นๆ จึงทำให้สองสามีภรรยาค่ะ ตัดสินใจจัดแฟชั่นโชว์ขึ้นในปี 1951 และหลังจากจัดแฟชั่นโชว์นะคะทำให้เสื้อผ้าของ Marimekko ถูกขายจนหมดเกลี้ยง และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในขณะนั้น
Yes, that's a good question, because I could have been, most of all, I should have liked to be a publisher.
และภายหลังแฟชั่นโชว์จบเพียงไม่กี่วันนะคะ วินโยแล้วก็อามีเนี่ยเขาตัดสินใจค่ะไปจด Marimekko เป็นบริษัทอย่างเป็นทางการ และก็เปิดสาขาแรกในปีถัดมาณกรุงเฮลซิงกิ สำหรับชื่อแบรนด์นะคะที่หลายคนมักจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องเป็นคำว่า Marimekko ทั้งๆที่แบรนด์นี้เนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยกับประเทศญี่ปุ่น วันนี้ฟุตจะเล่าให้ฟังค่ะ คำว่า Marimekko นี้นะคะมีจุดเริ่มต้นมาจากชื่อกลางของอามีค่ะที่เขาชื่อว่ามาเรียแต่ถูกนำมาย่อให้สั้นลงจนเหลือแต่คำว่ามารีแต่ว่าทีนี้เนี่ยวินโยเขารู้สึกว่ามันยังธรรมดาเกินไปจึงเติมคำว่าเมโกะลงไปต่อท้ายซึ่งในภาษาฟินแลนด์แปลว่าชุดเดรสของผู้หญิงจนกลายมาเป็นคำว่า Marimekko หรือที่แปลว่าชุดเดรสของมาเรียแบบที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่จนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ สำหรับ Marimekko นะคะมี 2 ผลงานโดดเด่นจาก 2 ศิลปินชื่อดังนั่นก็คืออีโซล่าและนูแมสเนียมีนั่นเองค่ะสำหรับนูแมสเนียมีนะคะเขามีผลงานโดดเด่นนั่นก็คือเสื้อเชิ้ตลายโจกาโปอิกาหรือว่าเสื้อเชิ้ตลายทางสีขาวสลับสีแดงที่มีสไตล์เรียบง่ายที่ทุกคนนะคะอาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีและยังมีการผลิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ในส่วนของอีโซล่านะคะเขามีผลงานโดดเด่นนั่นก็คือผ้าพิมพ์ลายดอกยูนิโกะหรือว่าผ้าพิมพ์ลายดอกป๊อปปี้ที่ถูกผลิตจนถึงปี 2010 และนักออกแบบ 2 คนนี้นะคะถือว่าเป็นผู้บุกเบิกค่ะเพราะว่าทำให้คนทั่วโลกรู้จักแบรนด์ Marimekko ในช่วงแรกนะคะ Marimekko เนี่ยทำการตลาดอยู่แค่ในโซนยุโรปค่ะแต่ว่าโชคดีเพราะว่าอามีนะคะเขามีโอกาสพา Marimekko ไปร่วมงาน Brussels World Fair ที่สหรัฐอเมริกาจนทำให้ชาวสหรัฐนะคะเริ่มรู้จัก Marimekko เป็นครั้งแรกแต่นั่นก็ไม่ใช่สาเหตุเดียวค่ะ เพราะว่าในปี 1960 แจ็คเกอลีน เคนเนดีหรือว่าภรรยาของจอห์น เอฟ เคนเนดีซึ่งในช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งแจ็คเกอลีนค่ะเธอได้เหมาชุดของ Marimekko ทีเดียวพร้อมกันถึง 7 ชุดและสวมใส่มันตลอดการหาเสียงจนทำให้ Marimekko เนี่ยกลายเป็น Talk of the Town ในชั่วข้ามคืนทำให้แบรนด์นะคะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากส่งผลต่อการขยายตัวของแบรนด์อย่างต่อเนื่อง และทุกความสำเร็จย่อมมีอุปสรรคเข้ามาเสมอค่ะ
Jätin vähän
หลังจากที่ Marimekko นะคะก้าวเข้าสู่วงการแฟชั่นและเติบโตอย่างก้าวกระโดดมาตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี บริษัทก็ต้องพบกับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เมื่ออามีค่ะที่เป็นทั้งสมองสองมือกำลังและก็หัวใจสำคัญของแบรนด์ได้เสียชีวิตลงในวัย
And then
67 ปี จนทำให้บริษัทเคว้งนะคะไม่รู้จะทำยังไงต่อดีจนต้องขายให้กับบริษัทอุปกรณ์กีฬาแห่งหนึ่งค่ะแต่นั้นก็ไม่ได้ช่วยธุรกิจกลับมาดีขึ้นนะคะเพราะว่า Marimekko เนี่ยเคยเกือบเจ๊งมาแล้วถึง1ครั้ง แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ เพราะว่ามีนักธุรกิจชาวฟินแลนด์คนหนึ่งค่ะ เขาได้เข้ามาซื้อกิจการต่อ และทำให้ Marimekko กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในปี 1991 โดยนักธุรกิจชาวฟินแลนด์ท่านนี้นะคะ เขานำ Marimekko กลับมาสู่สายตาชาวโลกได้อีกครั้ง ด้วยการนำนักออกแบบที่มีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องเครื่องแต่งกายทั้งเพศหญิง แล้วก็เพศชายมาร่วมทีมด้วย บวกกับแนวคิดของเขานะคะ ที่อยากจะจัดแฟชั่นโชว์ที่สวนสาธารณะเอสพลานาดใจกลางกรุงเฮลซิงกิ ซึ่งงานแฟชั่นโชว์นี้เนี่ยนะคะยังถูกจัดอยู่เป็นประจำทุกปีจนถึงทุกวันนี้อีกด้วยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เพราะว่า Marimekko เนี่ยได้ถูกปรากฏตัวในซีรีส์ชื่อดังอย่างเช่นเรื่อง Sex and the City อีกด้วยค่ะ นั่นนะคะก็ยิ่งตอกย้ำความสำเร็จของ Marimekko จึงส่งผลให้ปัจจุบันนี้นะคะ Marimekko มีสาขาอยู่กว่า 170 แห่งทั่วโลก และในจำนวนนี้มีอยู่ที่ประเทศไทยถึง 13 แห่ง และเขายังมีร้านค้าออนไลน์อยู่อีกกว่า 35 ประเทศด้วยค่ะ โดย Marimekko นะคะเน้นทำการตลาดอยู่ที่โซนยุโรปเหนือ ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และก็อเมริกาเหนือนั่นเองค่ะ ซึ่งแนวโน้มการเติบโตของแบรนด์นี้เนี่ยนะคะ ดูแล้วจะยังเติบโตไปได้อีกไกลเลยค่ะ จากรายได้ในปี 2023 ที่ผ่านมา Marimekko สามารถทำรายได้อยู่ที่ 174 ล้านยูโร หรือราว 6.8 พันล้านบาท ซึ่งหลังจากนี้นะคะ พวกเขามีแผนที่จะเน้นการตลาดไปที่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นหลัก เนื่องจากว่าภูมิภาคนี้นะคะ มีส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นอันดับ 2 ของแบรนด์เลยค่ะ ซึ่งอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตลาดหลักอย่างทวีปยุโรปเหนือ ที่กำลังเผชิญกับปัญหาความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของ Marimekko ได้ในอนาคต และตลอดระยะเวลากว่า 70 ปีที่ผ่านมานะคะ ศิลปินของ Marimekko เขาได้สร้างสรรค์ผลงานออกมามากกว่า 3,500 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องประดับ เครื่องแต่งกาย หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ มากมาย ซึ่ง Marimekko ถือเป็นหนึ่งในแบรนด์ไลฟ์สไตล์เจ้าแรก ๆ ที่นำความเป็นตัวเองมาใส่ไว้ลงบนสิ่งของ เพื่อแสดงออกถึงการใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน และจากความสำเร็จทั้งหมดนี้นะคะ ที่เราได้เล่าให้ทุกคนฟังไปเนี่ย Marimekko นะคะ ถือเป็นหนึ่งในแบรนด์แฟชั่น ที่ได้รับการยกย่องว่ามีการออกแบบที่ก้าวล้ำนำสมัยแหวกขนบธรรมเนียมแปลกใหม่และไม่เหมือนใคร จนเรื่องราวของผู้ผลิตนะคะ ถึงขั้นถูกนำไปบรรจุไว้ในพิพิธภัณฑ์การออกแบบณกรุงเฮลซิงกิด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอได้ฟังเรื่องเล่าแล้วก็ความสำเร็จทั้งหมดของ Marimekko แล้วเนี่ย ฟุตเชื่อว่าจะสามารถจุดประกายให้ใครที่กำลังเริ่มต้นทำแบรนด์ของตัวเอง มีไฟขึ้นมาได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ที่แน่ ๆ เลยนะคะ คือคนที่เขาสร้างสรรค์ Marimekko ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้ขายเสื้อผ้า แต่เขาเน้นขายที่ไอเดียมากกว่า อย่างที่อามีเคยบอกไว้ค่ะว่า เราไม่ได้ขายเสื้อผ้า แต่เราเน้นขายวิถีชีวิต ไม่ใช่การออกแบบ ไม่ใช่แฟชั่น แนวทางของเราคล้ายกับสถาปนิก เขาสร้างบ้านให้ผู้คนอยู่อาศัย เราทำชุดให้ผู้หญิงสวมใส่ ส่วน EP หน้า What The Wealth และ Food จะมาเล่าเรื่องราวอะไรให้ทุกคนฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทุกๆช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยนะคะ